กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันจันทร์ที่ 14 ธันวาคม 2563 เกี่ยวกับสภาพอากาศ คุณภาพอากาศโดยรวม และการปฏิบัติงานดังนี้ครับ ภาคเหนือในตอนเช้ามีหมอกหนาในบางพื้นที่ บริเวณยอดดอยมีอากาศเย็นถึงหนาวจัด อุณหภูมิบนยอดดอย 4-14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียส จากผลการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ วันนี้มีค่า PM 2.5 ระหว่าง 12-47 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า PM 10 ระหว่าง 18-84 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า AQI ระหว่าง 11-88 มิลลิกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งคุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีมากถึงปานกลาง ในส่วนการปฏิบัติงานประจำวันนี้ เวลา 13 นาฬิกา ร้อยตรีธนกิจชูเชิด นายทหารธุรการและประชาสัมพันธ์ นางกาญจนาเกตทองมา เจ้าหน้าที่ธุรการและประชาสัมพันธ์ และทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือ กองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ได้เดินทางไปพบกับนายศักดาแสนมี ผู้อำนวยการสมาคมศูนย์รวมใจศึกษา และวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาในประเทศไทย เพื่อประสานความร่วมมือกลุ่มชาติพันธุ์ ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในการรณรงค์แก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองในภาคเหนือ ขณะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ พบปะประชาชนสร้างความเข้าใจเรื่องการป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จำนวน 2 ครั้งที่บ้านภูเงินหมู่ที่ 13 ตำบลแม่ปืม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ทั้งนี้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ลดการเผา เพื่อเป็นการลดปริมาณหมอกควันในพื้นที่ ให้บ้านเรามีอากาศที่สดใสไร้หมอกควันครับ